ธรรมทั้งหลายเกิดจากเหตุอยากมีอาชีพดีใช่ไหม ก็ทำวาจาให้ดีทำกายให้ดี อยากมีกายกับวาจาดีใช่ไหมก็ทำจิตให้ดี ทำจิตดียังไงก็อย่าไปคิดอกุศล อกุศลมีอะไรกามพยาบาทเบียดเบียนแค่นั้นเอง เห็นไหมสามอย่าง นิวรณ์ห้าก็ได้ ห้าอย่างมันจะเยอะไงเดี๋ยวจำไม่ได้เอาสามอย่างง่ายๆ พยายามลดข้อธรรมให้ง่ายๆง่ายๆแต่ไม่ใช่ไม่ตรงนะตรงด้วย ตรงด้วยง่ายด้วย มรรคแปดย่อเหลือสาม นะ ศีลสมาธิปัญญานะย่อเหลือสองนะ สมถะวิปัสสนา ปัญญาศีลสมาธิหรือศีลสมาธิปัญญาได้ทั้งคู่นะศีลสมาธิปัญญาจะพูดในเสขสูตร ในเสขสูตรเนี่ยจะเรียงศีลสมาธิปัญญานะแต่ถ้ามรรคมีองค์แปดจะเรียงปัญญาศีลสมาธิ นะได้หมดหยิบตัวไหนขึ้นมาก่อนก็ได้หยิบปัญญาขึ้นมาก่อนก็ได้ ถ้าหยิบปัญญาขึ้นมาก่อนเนี่ยที่เหลือจะตามขึ้นมาหมด เพราะปัญญาเป็นเลิศ ดูอริยบุคคลบางคนเนี่ยยังไม่ทันได้รักษาศีลนั่งสมาธิเลย มีปัญญาเห็นเกิดดับพาหิยะอย่างนี้มาลุงกายบุตรอย่างเงี้ยนะสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่าเห็น ปล่อยวาง บรรลุอรหันต์ไปแล้ว นะยังไม่ได้นั่งสมาธิรักษาศีลเลย ถามว่าแล้วรักษาศีลนั่งสมาธิ มีไหมมี เพราะผู้เจ้าบอกว่าขณะที่มีปัญญาเห็นเกิดดับเป็นสมาธิในตัว ขณะที่มีสมาธิศีลบริบูรณ์ในตัว นะ นั่งรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยกายผิดอะไรไหมไม่ผิดวาจาผิดอะไรไหมไม่ผิด ศีลมาแล้วขณะที่นั่งสมาธิเห็นนะ ไม่ต้องไปถามถึงศีล ถ้านั่งสมาธิพวกศีลบริบูรณ์ ด้วยอาการอย่างนี้เห็นนะมันเชื่อมกันอย่างนี้ พอสมาธิบริบูรณ์ปุ๊บ จิตตั้งมั่น นะ เราจะเห็นอะไร อุตส่าห์ทำจิตให้ตั้งมั่นมันก็ยังเปลี่ยน เอาใหม่ทำให้ตั้งมั่นใหม่สักพักเปลี่ยนอีกแล้ว เราเห็นสัจจะความจริงคืออะไร อนิจจังการเปลี่ยนแปลงอนิจจังเห็นนะ เรารู้เลยว่า จิตเนี่ยเปลี่ยนตลอด ไม่เที่ยง ผู้เจ้าก็เป็น เพราะจิตไม่ใช่ของใคร จิตไม่ใช่ของผู้เจ้า ที่บอกจิตของเราเนี่ยเป็นโดยความหลงนะเพราะเราเข้าใจผิด เลยคิดว่าจิตของเราคิดว่ากายของเรา คิดว่าสุขทุกข์ของเรา ความจำของเราความคิดปรุงแต่งของเรานี่เข้าใจผิดหมด ดังนั้นเวลาพูดเราเนี่ยอันนี้ของเราของเราพูดภายใต้อวิชชาเพื่อให้คนที่ยังมีอวิชชาเข้าใจ นะ เพราะเขายังคิดว่าของเราอยู่ก็เอา ของเราเหมือนกับเขานี่แหละ นะ ดังนั้นเราก็ดูว่าไอ้จิตของเราเนี่ย เที่ยงไม่เที่ยงไม่เที่ยงเปลี่ยนตลอด เราจะนั่งไป5 ปี 10 ปีก็ตามจิตก็เป็นอย่างเนี้ย นะ เอามันมาตั้งปุ๊บเปลี่ยนเวลามันเปลี่ยนเนี่ยมันบอกโยมไหม ไม่บอกนะอีก2 วิจะเปลี่ยนบอกไหมไม่บอกเนี่ยแล้วมันใช่ของเราไหมล่ะ แล้วเราคุมมันได้ไหม เราสั่งมันขอนาทีเดียวนะขอให้จิตนิ่งนาทีเดียวมันเชื่อเราไหม ไม่เชื่อนะ เวลามันจะไปก็ไปของมันนะ ไปเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยใช่ไหมรู้อีกทีมันไปรู้เรื่องไปละนานละเพลินไปนานละนี่ไง แสดงถึงความที่มันไม่ใช่ของเรา นี่คือปัญญาที่เราจะได้ แค่เห็นความไม่เที่ยงความเป็นอนิจจังเนี่ยยืนยันแน่นอนว่าจิตเป็นของไม่เที่ยงกายก็ไม่เที่ยง เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่มีอะไรในโลกนี้เที่ยง นี่สัทธานุสาลีนะ อริยบุคคลขั้นต้นก้าวข้ามพ้นปุถุชนภูมิแล้วนะ ถ้าใครเนี่ยมีความเชื่อน้อมจิตไปว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นของไม่เที่ยง นะ บุคคลนั้นชื่อว่าสัทธานุสารี นี่คือโสดาบันขั้นต้น เพราะนั้น จิตของเขาเนี่ยเข้าสู่สมตนิยามระบบแห่งความถูกต้อง ก้าวข้ามปุถุชนภูมิ คนคนนี้ไม่อาจที่จะกระทำกรรมที่ทำแล้วเข้าถึงนรกกำเนิดเดรัจฉานหรือเปรตวิสัยได้ และไม่ใช่ฐานะที่เขาจะตาย คือทำกาละ ก่อนแต่ที่จะทำให้แจ้งซึ่งโสตาปัตติผลคนคนนี้ได้โสตาปัตติผล ก่อนตายแน่นอนตายก่อนไม่ได้ เนี่ย